สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเมนู อ่อมเนื้อนะครับ ใส่ผัก ไปเดินตลาดคลองถมที่สองดาวมานะครับ นี่เลยครึ่งกิโลครับ ดูสิว่าจะได้ขนาดไหนครับ มาเลยครับ เครื่องที่จะตำนะครับนี่ครับพริก นะครับพริกแห้ง กระเทียมหอมแดง ตะไคร้ ข่าใบมะกรูดครับ ตำใส่กันเนี่ย จะมีผักที่จะออมใส่นะครับนี่เลยครับ แล้วก็มี เนื้อครับที่เนื้อคาลังครับที่ ซอยไม่เรียบร้อยนะครับจากนั้นก็ตำนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราเนื้อใส่ไว้แล้วนะครับ พอดีลืม <laughs> ถ่ายให้ดูนะครับเรามีเครื่องปรุงที่ใส่มาแล้วก็คือหนึ่ง ปลาเดกหรือปลาร้าบ้านเรานะครับ แล้วก็น้ำปลาใส่ลงไปแล้วนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ เนื้อขาลายนะครับ ตัวนี้ใส่ผักลงไปเรียบร้อยนะครับ ผักจะใส่ผักอะไรก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ก็รอสักพัก ออมเนื้อทำไม่นานนะครับเนื้อมัน สุกมากก็ เคี้ยวยากครับ ก็รอแค่ผักให้ ตัวน้ำร้อน สุกก็ ปรุงรสทานได้ ใส่แค่ ปลาร้า2 พีนี้นะครับ แล้วก็น้ำปลา แค่นี้ก็พอนะครับเครื่องปรุงไม่มีอะไรมาก แกงแบบบ้านๆถ้าเครื่องมันถึงพริกขิงๆแล้วนะครับ สวัสดีครับ